สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมของ Burberry นะครับ เป็นน้ำหอมจากแดนผู้ดีอังกฤษเนาะ น้ำหอมที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ อยู่ในคอลเลกชันของ My Burberry นะครับ สาม ตัวนี้เลยนะ จะมีตัว My Burberry ที่เป็นตัว Original นะครับ แล้วก็มี My Burberry Black นะครับ ตัวสีดำที่อยู่ด้านหลังกับตัว My Burberry Blush ที่เป็นตัวสีชมพูอ่อนนะครับ คอลเลกชันเนี้ยนะครับของ My Burberry เนี่ยก็คือเป็นคอลเลกชันที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของทางแบรนด์เขาเลยนะ ผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยหลายท่านเนี่ยก็ใช้อยู่หรืออาจจะเคยใช้หรืออาจจะเคยได้กลิ่นมาบ้างแล้วนะครับ คือในคอลเลกชันนี้นะครับคอนเซปต์เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากสวนในกรุงลอนดอนของอังกฤษที่มีต้นไม้มีดอกไม้แล้วก็สภาพภูมิอากาศของลอนดอนเนี่ยฝนจะตกบ่อยใช่ไหมคือเป็นสวนที่ผ่านฝนตกมาหมาดๆประมาณนี้นะครับ คือกลิ่นมันก็จะมีความออกแนวแบบ floral มีความ fresh บางตัวก็อาจจะมีกลิ่นของความเป็น fruity เข้ามานะครับ แล้วก็ทรงขวดเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ฝาเนี่ยครับ คือเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก trench coat ของทาง Burberry เขาอะนะครับ คือฝาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับดีไซน์ของกระดุมที่อยู่บนเสื้อโค้ทของทางแบรนด์เขาอีกทีนะ แล้วก็โบเขาอะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น texture ที่ใช้ทำเสื้อโค้ทของทางแบรนด์เขาเหมือนกันนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะขอรีวิวจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัว original นะ ตัวนี้เนี่ยนะครับในข้อมูลนะครับบอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบสี่ ก็หลายปีมาแล้วนะครับ Perfumer เนี่ยคือคุณฟรานซิส กุจองนะครับ คือ Perfumer ชื่อดังเลยนะครับ ถ้าใครอยู่ในวงการน้ำหอมเนี่ยก็น่าจะรู้จักดีเลยนะครับ Top Note นะครับมี Sweet Pea นะ คือเป็นอดอกไม้ที่ค่อนข้างออกแนวแฟนซีนิดนึงนะครับ เป็นดอกไม้ของทางฝรั่งอะลักษณะมันจะคล้ายๆกับอดอกกล้วยไม้นะครับ กลีบมันจะมีหลายสีละกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเบอร์กามอตครับ Mandarin Orange Grapefruit แล้วก็เลมอน Middle Note มี Quince นะ ก็คือผลไม้ที่ออกไปในทาง citrus หน่อยนึงนะ มีดอกฟรีเซีย เจอราเนียม พีช Green Note gardenia แล้วก็ passion fruit นะครับ ก็คือเสาวรส Base Note มี Damask Rose แล้วก็มี Rose Patchouli Musk Leather แล้วก็ดอก Violet นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นกลิ่นที่unique มากเลยอะครับ คือในคอลเลกชันเขาเนี่ยคือกลิ่นแบบกลิ่นดีอะกลิ่นแบบผู้ดีอังกฤษจริงๆเลยอะนะครับ เป็นกลิ่นที่ละมุนมากเลยครับ เป็นกลิ่นที่หอมมากเลยนะ เป็นกลิ่นที่ unique ด้วยครับ คือเปิดมาเนี่ยเราจะได้กลิ่นของความเป็น citrus ที่มีรสเปรี้ยวนะครับ แต่เป็นเปรี้ยวที่ไม่ได้แหลมไม่ได้เปรี้ยวหนักจนเกินไป ถึงแม้ว่ามันจะมีทั้งส้มทั้งเกรปฟรุตทั้งเลมอนพวกเนี้ย แต่ผมว่ากลิ่นมันออกมาแนวสดชื่น แนวแบบดมแบบ citrus ที่มาในเลเวลกลางๆนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของความหวานจากความเป็นอ่า floral แล้วกัน คือคิดว่าน่าจะมาจากตัว sweet pea อะครับ คือมันน่าจะ sweet สมกับชื่อของตัวมันอะเพราะว่าในข้อมูลเนี่ยบอกไว้ว่าไอ้ตัวดอก sweet pea เนี่ยกลิ่นมันจะมีความค่อนข้าง light นะครับกลิ่นจะเบาๆนะครับบวกกับความเป็น sweet ก็คือจะกลิ่นจะหวานเบาๆนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของความเป็นพวกกลิ่นพีชแล้วกันกลิ่นออกแนวพวกพีชหรือแอปริคอตผลไม้โทนประมาณนี้นะครับ มีความฟุ้งของความเป็น fruity นะ แล้วก็ได้กลิ่นของดอกกุหลาบนะครับ เป็นกุหลาบที่ไม่ได้ไม่ได้แบบชัดเจนอะไรมากมายนะ คือมันอาจจะด้วยความที่มีกลิ่นของดอกไม้อย่างอื่นเข้ามาแซมด้วยนะครับ บวกกับความเป็นผลไม้กับ citrus เนี่ย มันเป็นกลิ่นที่ดูแบบ ดูเหมือนเหมือนเหมือนเราอยู่ในสวนจริงๆอะแหละครับ คือเป็นสวนที่สดชื่นอะนึกถึงสวนที่แบบมีดอกไม้ที่บานนะครับ เป็นดอกไม้ที่แบบดอกไม้สดๆ มีแบบผีเสื้อบินอยู่ในสวน หอมมากเลยครับกลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นของสวนที่ดูแพงอะครับ คือ มันเป็นกลิ่นของความแบบสวนที่ดูหรูหราสวนที่แบบมีสไตล์อะเป็นสวนคล้ายๆแบบเป็นสวนที่มีแบบอารมณ์อารมณ์แบบความเป็นลอนดอนอะมีความเป็นออกแนวผู้ดีแบบเป็นสวนของคนมีฐานะสวนคนรวยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมว่าสามารถใช้ได้กลางวันและกลางคืนนะ แต่อาจจะออกไปกลางวันสักประมาณ เจ็ดสิบ กลางคืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉีดไปทำงานได้เลยนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ดู unique อะดูแบบถ้าฉีดไปทำงานแล้วคุณจะเป็นคนที่แบบมีความแบบดูมีความรู้อะครับ ดูมีความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ ผมก็ได้กลิ่นความเป็นอ่ามีความเป็นดอกการ์ดิเนีย ความเป็นดอกฟรีเซียด้วยนะครับ เป็นกลิ่นที่คือออกแนวแบบ tropical นิดๆด้วยนะ มีความสดชื่นนั่นแหละครับ tropical อ่ะ มีความแบบสดชื่นสดใส ก็นึกถึงแบบคนอายุประมาณสัก ยี่สิบ กลางๆ แล้วกันจนถึง สามสิบ นะครับ กลิ่นกลิ่นแบบเนี้ยเนาะ หอมมากเลยครับ ชอบ คือไปดมที่เคาน์เตอร์ครั้งแรกเนี่ยคือแบบชอบมากเลยนะ กลิ่นนี้คือเป็นอะไรที่แบบดมแล้วคือนึกถึงผู้หญิงแบบผู้หญิงสวยคนหนึ่งเลยครับ เป็นออกแนวจะมาดามอะไรประมาณนี้คืออาจจะแบบเป็นมาดามที่อายุยังน้อยๆอยู่แต่ประสบความสำเร็จนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ ความเป็น อี ดี พี นะครับ ก็ติดผิวผมไปได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะอ่ะโอเคครับ ก็ตัวต่อมานะครับ ตัวที่ออกตามมาก็คือตัวตัวนี้เลยนะ My Burberry Black นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Parfum นะครับ คือกลิ่นเนี่ยจะเข้มกว่าอีก สอง ตัวเลยนะ ตัวนี้นะครับ Perfumer เนี่ยก็คือคุณ Francis Kurkdjian เหมือนกันนะครับ ใน Top Note นะครับมี Jasmine Middle Note มี Peach กับ Rose Base Note มี Amber กับ Patchouli แค่นี้เลยนะครับ คือกลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่แบบทนมากเลยครับคุณผู้ชม อืม โห กลิ่นนี้นี่เป็นกลิ่นที่ฟุ้งมากเลยครับ แล้วก็เป็นมวลที่แน่นค่อนข้างแน่นนะ แน่นด้วยแล้วก็ดูอวนด้วยนะครับ ตัวนี้ เปิดมาได้กลิ่นเปรี้ยวของความเป็นพีชนะครับ คือพีชเนี่ยชัดเจนเลยนะตัวนี้ ผมได้กลิ่นของความเป็น patchouli ที่มันตีขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างที่บอกคือ patchouli เนี่ยมันไปอยู่ในน้ำหอมตัวไหนเนี่ย มันทำให้น้ำหอมแบบมีกลิ่นแบบออกแนวดูดูแพงอ่ะ ดูหรูหรานะครับ กลิ่นพีชเนี่ยชัดมากเลยนะ แล้วบวกกับกลิ่นของความเป็น amber เนี่ย มันก็จะมีออกแนวกลิ่นออกหวานๆด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยค่อนข้างแบบดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะครับ กลิ่นมีความอ่า mature นะ แล้วก็จะออกแนวแบบเหมือนจะออกแนวดูเป็นผู้ใหญ่ที่แบบดูมี power อ่ะ ดูมีความ mysterious แล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบดูแบบแอบเซ็กซี่ด้วยนะครับ เหมาะกับใส่แบบไปออกงานกลางคืนอะนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างเข้มแล้วก็แรงอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เหมาะกับกลางคืนดีกว่านะครับ ตัวนี้คือถ้าฉีดกลางวันอากาศร้อนๆ อย่างเมืองไทยเราเนี่ยคือแดดจัดๆเนี่ยผมว่า มึนนะครับ มีโอกาสมึนสูงนะครับ ตัวนี้ผู้ชายก็ใช้ได้อีกนะครับ คือ มันไม่ได้แบบดู feminine จนเกินไปนะครับ คือด้วยความเป็น parfum นะ ตัวนี้เนี่ย ผมฉีดเนี่ยอยู่บนผิวผมได้ประมาณแบบ สิบ ชั่วโมงเนี่ยได้แน่นอนนะครับ กลิ่น amber เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ นึกถึงแบบผู้หญิงที่อยู่ในชุดราตรีแบบ ชุดราตรีแบบสีดำๆหน่อยอะนะครับ หรือในชุดราตรีแบบสีทองก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ถ้าฉีดไปทำงานผมว่ากลิ่นหนักไปหน่อย ฉีดแบบไปกลางคืนไปปาร์ตี้ได้นะครับ คล้ายกับตัว Burberry ที่เป็นตัว original เมื่อกี้แหละครับ แต่คือมันจะหนักไปในโทนของ พีชกับ amber นะครับ คือตัวที่เป็น original เนี่ยจะหนักไปในทางความเป็น citrus fruity บวกกับความเป็น floral นะ โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะ My Burberry Blush นะครับ ตัวนี้เนี่ย ในข้อมูลนะครับ บอกไว้ว่าเปิดตัวปี สองพันสิบเจ็ด Perfumer ก็คือคนเดิมเลยนะครับ คุณ Francis Kurkdjian Top Note มี Pomegranate นะครับ ก็คือทับทิม แล้วก็มีเลมอนนะครับ Middle Note มี Green Apple แล้วก็ Rose Geranium Base Note มี Wisteria แล้วก็ Jasmine นะ ตัวนี้เป็น อี ดี พี ด้วยนะครับ เปิดมาก็ได้กลิ่นทับทิมเลยครับ เป็นกลิ่นที่เป็น fruity ที่มีความใสบวกกับความหวานนะครับ มีความแบบเป็นผลไม้ที่มีความจุซซี่ มีความฉ่ำน้ำนะ อ่าได้กลิ่นของแอปเปิลนะครับ แต่แอปเปิลในที่นี้เนี่ยเป็นแอปเปิลที่ไม่เปรี้ยวมาก กลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นที่ดูแบบดูใช้ง่ายที่สุดเลยแล้วกันนะครับ คือมีความ fresh มีความชัดเจนของผลไม้นะ จะเป็นผลไม้ที่แบบใช้ง่ายๆอะครับ เหมือนจะออกแนวแบบผลไม้ออกทางแบบเยลลี่เบาๆด้วยนะตัวนี้นะครับ ความเป็น floral เนี่ยก็เป็นกลิ่นของดอกวิสทีเรียซะมากกว่านะที่เป็นดอกไม้สีม่วง กลิ่นจะไม่ค่อยแรงนะครับ กลิ่นจะออกแนวมีความโรแมนติกเบาๆนะ กลิ่นนี้คือกลิ่นนี้ผมว่าดูเป็นกลิ่นที่ดูเด็กที่สุดในบรรดาสามกลิ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายนะ ผมว่ากลิ่นนี้เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่แบบมหาลัยก็ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้จะมีความเป็น feminine สูงกว่าทุกตัวนะครับ เป็นโทนกลางวันนะครับ ตัวนี้คือใช้กลางวันเนี่ยจะเหมาะ ใช้กลางคืนเนี่ยกลิ่นอาจจะเบาไปนิดนึง คือถ้าใช้กลางคืนนะครับแนะนำให้ใช้ตัว My Burberry ที่เป็น Original หรือไม่อีกทีคือถ้าอยากได้เข้มๆ คือใช้ตัว My Burberry Black เข้าไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยพอมัน die down ไปเนี่ยบนผิวผมอะผมลองฉีดนะ กลิ่นเนี่ยจะมีความแบบเหมือนกับตัว My Burberry Original แบบแทบแยกกันไม่ออกเลยนะครับ เพราะเป็น skin scent อะความทนก็พอๆกับตัว My Burberry Original นะ อยู่ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าใส่ไปทำงานนะผมว่าก็โอเคนะ เหมือน First Jobber ละกันนะครับ ชั่วโมงบินอาจจะยังไม่สูงอะไรเงี้ยยังจะดูแบบดูเด็กๆนะครับ สดชื่นนะครับ ใช้ง่ายแล้วก็ผมรู้สึกว่าตัว blush เนี่ยจะเป็นตัวที่ผมว่าคุณผู้หญิงหลายคนเนี่ยใช้ตัวนี้มากมากกว่าตัวอื่นเลยมั้ง เพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับตัวนี้นะ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ สามกลิ่นก็คือ ถ้าผมเปรียบให้เขาเป็นแบบผู้หญิงแบบสามประเภทนะ เด็กสุดก็คือตัว blush นะครับ ตัวตัวนี้แหละนะ blush ใช้ง่ายนะครับ เปรียบเสมือนเด็กมัธยมก็ใช้ได้นะ หรือจะเด็กมหาลัยนะครับ เรื่อยมาจนถึง first jobber อ่าโอเคใช้ได้ใช้ง่ายนะครับนะ ถ้าเป็นโตขึ้นมาหน่อยเนี่ย ผมให้ตัว original นะครับ ใช้ตั้งแต่แบบอ่า first jobber มาเลยจนถึงแบบสักประมาณ ยี่สิบ ปลายๆนะครับ สามสิบ ต้นๆก็ใช้ได้เนาะนะครับ ส่วนตัว My Burberry Burberry Black เนี่ยก็คือแบบใช้แบบสักอายุประมาณแบบ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ หรือใช้แบบไปออกงานกลางคืนเนี่ย ตัวเนี้ยคือจะเหมาะแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่ดูแบบดู elegant นะครับ ที่สุดในบรรดา สามกลิ่นนะ ดูแบบเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงที่ดูสง่าดูสุขุมนะครับ ดูแบบเป็นกลิ่นของคนแบบคนรวยอ่ะ คนมีตังค์ซึ่งทั้งสามกลิ่นนี้ก็ดูเป็นคนมีตังค์เหมือนกันนะครับเนาะถ้าเป็น blush เนี่ยก็จะเป็นแบบอ่ะคนมีตังค์แบบลูกคุณหนูเนาะถ้าเป็น original จะเป็นคนมีตังค์แบบ ทั่วๆไปที่แบบทำงานทำงานดีๆอย่างเงี้ยนะครับทำงานดีๆมีการงานที่ดี ส่วนตัวนี้คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับในชีวิตเป็นเจ้าของกิจการผู้บริหารระดับสูง โอเคครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้ำหอมทั้ง สาม กลิ่นของ My Burberry นะ ก็ผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีทั้งหมด สาม กลิ่นนะครับ ก็คือเลือกมาซะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผมอะถ้าถามผม ผมว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุด ผมก็คงตอบว่าผมชอบกลิ่นนี้นะครับ ตัวที่เป็น original นะ คือมันดูกลางๆนะครับ คือมันไม่ได้แบบ ดู feminine ไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ดูมีความแบบเข้มจนเกินไปด้วยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ แต่จะไปกลางวันสักเจ็ดสิบใช่ไหม กับกลางคืนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็เป็นกลิ่นที่แบบผมว่าในสำหรับผมอะมันเป็นในเลเวลที่กำลังดี นะครับ แล้วก็ใช้ทำงานได้ใช้ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ เนาะแล้วก็ดูแบบดู elegant ดูสง่าไม่แพ้กับตัว Black แล้วก็ดูสดชื่น นะครับ ดูแบบมีความแบบ fresh ไม่แพ้ตัว Blush นะ อ่าโอเคครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่สนใจคอลเลคชันนี้ก็ลองไปดมกันก่อนนะครับ เปรียบเทียบทั้ง สาม กลิ่นเลยนะว่าตัวเองชอบกลิ่นไหน แล้วก็เลือกมาสักกลิ่นหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวคอลเลคชันนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าหกพัน ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมมาเพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ